นี้นะครับ ไทยตรงนี้นะครับ พิมพ์ฟอนต์ google dot com ไทย แล้วก็กด enter มาปุ๊บ เราก็เลือกตัวแรกเลย Thai Browse Font Google Font ตัวนี้นะ นะครับ ก็จะมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนาะนะครับ สมมติว่าเราเลือกสักฟอนต์หนึ่ง การเดินทางขากลับคงจะเหงา ตัวนี้เราก็เลือกฟอนต์ตัวนี้ไปก่อนเนาะ คลิกเข้าไปปุ๊บ อ่า ก็จะมีสไตล์ตัวนี้ใช่ไหมครับ เราก็คัดลอกตัวนี้ไป คัดลอกตัวนี้ไปก่อน คัดลอกชื่อมันไปก่อนเนาะ คัดลอกไปแล้วก็ไปสลับใน Google Sites ของเรานะครับ ตรงส่วนที่พิมพ์ข้อความนะครับ พอเราคลิกที่เอา cursor ไปตรงที่ข้อความของเราเนาะ แล้วก็คลิกคลุมตัวนี้ครับ มันจะมีช่องสำหรับฟอนต์ อันนี้ของครูของนักเรียนมันก็น่าจะเยอะแหละ แต่เผื่อเราอยากได้ฟอนต์อื่นเนี่ย เราก็มาคลิกตรงที่แบบอักษรเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ และจากนั้นแล้วก็เอามาใส่ที่ช่องตรงนี้นะครับ ก็ Control Control V ไปเนาะ เนี่ยฮะ Control V ไป Copy ตัวเมื่อสักครู่นี้นะ Copy ตัวนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็สลับมาที่ไซต์ของเรานะครับ สลับมาที่ไซต์ของเราเนาะ ที่ตรงข้อความ แล้วก็มาเลือกตรงที่ตรงฟอนต์นะครับ แล้วก็เลือกแบบอักษรเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ จากนั้นแล้วก็เอามาใส่ปุ๊บ พอได้แล้วนักเรียนก็ อันนี้คือฟอนต์ของครูชื่อใบใบจามจุลีนะครับ ครูก็คลิกปุ๊บ แล้วก็กดโอเคนะฮะ กดโอเคปุ๊บ ตัวใบจามจุลีเนี่ยก็มาแล้วเห็นไหม ง่ายไหม ฟอนต์ นักเรียนก็เลือกเอาว่าสวยงามเนี่ยก็นี่นะครับ อยากได้ฟอนต์อะไรนักเรียนก็ไปพิมพ์มานะครับ หรือไป back กลับมา บางทีมันก็จะมีฟอนต์เยอะแยะให้เราเลือกอะลูก เต็มไปหมดเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหม ฟอนต์สวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ยนะครับ อ่า ตามนี้เนาะนะครับ เชื่อว่านักเรียนคงเริ่มจะเล่นเว็บไซต์แล้วล่ะ เริ่มจะไม่ฟังครูละ ก็ไม่เป็นไร <laughs> ครูก็เข้าใจ feel ครูก็อย่างนี้แหละ เวลาไปฟังใครบรรยายแล้วปุ๊บก็เริ่มเล่นละ อ่า ตัวนี้นะลูก ครูจะทิ้งช่วงเวลาไว้ให้นักเรียนได้ลองสร้างสรรค์เว็บไซต์ในส่วน อ่า เดี๋ยวก่อนขออธิอธิบายส่วนอื่นๆก่อน หน้าเว็บนะครับ หน้าเว็บตรงนี้ นะนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าในหน้าเว็บเนี่ยมันจะมีคำว่าเกี่ยวกับใช่ไหมมีหน้าโครงการก็ถ้านักเรียนเอาเมาส์ไปคลิกตรงหน้านี้ก็จะเป็นหน้าเกี่ยวกับเนาะเราก็แก้ไขหน้าเกี่ยวกับได้ หน้าโครงการก็แก้ไขได้แล้วถ้าจะเปลี่ยนชื่อหน้าล่ะทำยังไง นะครับวิธีการเปลี่ยนอย่างเช่นเอ๊ะคำว่า หน้าแรกมันไม่อินเตอร์อยากเปลี่ยนเป็น home ก็คลิกตรงนี้ครับคลิกที่สามปุ่มด้านข้างของ หน้าเว็บตรงนี้นะหน้าแรกตรงนี้ก็ เลือกอคุณสมบัตินะครับ เลือกคุณสมบัติแล้วก็เราก็เปลี่ยนหน้าตัวนี้เป็นหน้า home แค่นี้ครับ home นี่ฮะ อ่า home ปุ๊บกดเสร็จสิ้น เอเปลี่ยนไปละเห็นไหม เออลืมชื่อของคุณตรงนี้ชื่อเว็บไซต์ของคุณอยากเป็นอะไร ก็ว่าไปจะชื่ออะไรก็ว่าไปนะครับ ลองเล่นดูนะครับตรงนี้มันก็จะถูกเก็บไว้ใน Google Sites ของนักเรียนนะครับ ทำไม่สวยทำผิดทำใหม่ก็ลบๆเพิ่มเพิ่มอยู่นั่นได้เลยครับเนาะ เกี่ยวกับล่ะอ่าสมมติว่าเราจะแก้เป็น อะไรเอ่ย คุณสมบัติเนาะเราเลือก คุณสมบัติแล้วก็เกี่ยวกับก็เปลี่ยนเป็น about me อย่างนี้ก็ได้ครับ เนี่ย เสร็จสิ้นนะครับ ก็เปลี่ยนละเป็น about me แล้วแต่นักเรียนนะครับ ถ้าจะเพิ่มหน้าเห็นไหมปุ่มเพิ่มหน้าอยู่ตรงนี้นะครับ เพิ่มหน้าเว็บตรงนี้นะครับเพิ่มหน้าไป นะครับ เดี๋ยวส่วนอื่นๆเดี๋ยวครูจะอธิบายเพิ่มเติมแต่ตอนนี้ก็คือให้นักเรียนลองเล่นอยู่ทีมล่ะอยากเล่นทีมอะไรนะครับเป็นทีมอะไรก็เปลี่ยนสีได้ เนี่ยครับเมนูมันมีแค่นี้ครับสามเมนูนะฮะก็สามารถสร้างเว็บไซต์ได้ละนะครับถ้าจะสลับเมนูทำยังไง ก็นี่ครับเอาเมาส์คลิกไว้แล้วก็สลับเลื่อนลงมาดึงลงมานะครับ คลิกค้างไว้แล้วก็ดึงลงมานะครับสลับกันอย่างนี้ครับ โอเคเนาะครูอธิบายอย่างนี้คร่าวๆไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยจัดเต็มในคาบต่อไปนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนลองทำลองเพิ่มข้อมูลไปก่อนพิมพ์ข้อมูลเปลี่ยนฟอนต์ไปก่อนเอาง่ายๆก่อนพิมพ์ข้อความแก้ไขข้อความแบบง่ายๆ นะครับ เปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่นักเรียนนะครับ
ครูคะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราเอาฟอนต์จากที่อื่นมาได้ไหมคะแบบว่าไปก๊อปมาค่ะจากเว็บอื่นนะคะ
หมายความว่าไปทำในกราฟิกมาเหรอหรือว่าไง หรือว่า
ประมาณว่ามันมีเว็บเปลี่ยนตัวอักษรนะคะเปลี่ยนแบบอักษร
ได้ได้ได้ครับ นักเรียนใช้เทคนิคอะไรได้เลยครับ ตามแต่นักเรียนที่จะ ต้องการเนาะครูไม่ได้
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ได้ปิดบังเนาะนักเรียนเอาเต็มที่เลยนะครับ เว็บไซต์สร้างสรรค์ได้เต็มที่เนาะ สี่สิบคะแนนอะแบ่งช่วงเนาะ portfolio ยี่สิบ แล้วก็ท้องถิ่นของเราอีกยี่สิบนักเรียนก็สร้างสรรค์ได้เต็มที่เลยครับ อ่ะมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเว็บไซต์อีกไหม เดี๋ยวที่เดี๋ยวถ้าครูปล่อย ที่ปล่อยก่อนเนี่ยไม่ใช่ว่าให้เถิดเทิงอย่างอื่นนะหมายความว่านักเรียนเข้าไปค้นคว้าไปสร้างไซต์เพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าถ้ากลับมาในห้องเรียนก็ เหมือนกันเวลาเราเรียนห้องปกตินะครูก็จะสอนเสร็จแล้วครูก็จะปล่อยให้นักเรียนได้ทำงานนะครับ อ่ะโอเคเนาะเดี๋ยวก่อนขอเช็คใช้แอปพลิเคชันเช็คชื่อแป๊บหนึ่ง คงไม่มีใครหลุด
ครูคะ
ครับว่าไงครับ
อันนี้ก็คือต้องไปทำแบบว่า Canva อะไรเลยไหมคะ
ถ้าสามารถทำได้ก็ทำได้เลยครับ เนาะ แต่ถ้าใครที่ทำไม่ได้เดี๋ยวก็
ขอบคุณค่ะ
รออธิบายแบบในส่วนของเบื้องต้นนะครับแต่ครูไม่ได้ลงลึกนะครูจะอธิบายของการเข้าไปใช้งานว่าทำอย่างไรแค่นั้นส่วนการตกแต่งรายละเอียดต่างๆเนี่ยมันไม่มันไม่ยากครับนักเรียนสามารถทำได้ถ้านักเรียนทำทำได้เองก็ได้ยิ่งดีครับเนาะ โอเคแคนว่าถ้าใครดีไซน์ได้เลยก็รอ ทำได้เลยนะครับเตรียมได้เลยครับผม
ครูคะ
ครับ
แล้วในแคนว่าต้องใช้ขนาดเท่าไหร่เหรอคะ
ใน Canva เนี่ยแล้วแต่ว่านักเรียนจะกำหนดเพราะว่าตัวเนี้ยมันสามารถที่มาปรับย่อขยายเองได้ครับ แล้วแต่ครับ ตรงนี้ครับแล้วแต่ขนาดรูปภาพของเรากำหนดครับ เนาะ สุดท้ายแล้วก็ มันแล้วแต่ว่าเราจะมาย่อขยายใน Google Sites อีกทีอะลูก <laughs> ครับแล้วแต่นักเรียนจะกำหนดขนาดได้เท่าไหร่นะครับเนี่ยฮะ โอเคเนาะนะครับ อ่ะอะไรต่อ เดี๋ยวครูขอเช็คชื่อแป๊บหนึ่ง โอเค ใครที่ยังนึกไม่ออกนักเรียนก็เพิ่มหน้าไว้รอก่อนก็ได้นะครับว่าเราจะทำหน้าอะไรบ้างนะครับ นะนะครับ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนได้พักก่อนเนาะนะครับ แล้วก็ใครที่จะเพิ่มเติมอะไรนักเรียนก็จัดการของตัวเองทำแคนว่าทำอะไรต่อในช่วงเวลาเรียนของอื่นๆนะครับ โอเค หัวหน้าบอกทำความเคารพแล้วไปได้ครับ
นักเรียนเคารพ
ขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ